สรุปJOJO steel ball run ตอนที่ 16 ชื่อตอนว่าเราผู้กำเนิดจากทะเลทรายตอนที่ 2 ก่อนอื่นขอบอกกันนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะ ที่นิ้วเท้าขวานะครับ ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะ กลายเป็นคล้ายๆกับใจโร่ในตอนนี้ไปเลยครับ ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับ คลิปอาจจะออกช้านิดนึงนะ แต่ก็จะพยายามทำให้ได้ไวที่สุดแล้วกัน เอาละครับ พร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับ เปิดตอนมานะครับตอนนี้ใจโร่นั้นมีอะไรบางอย่างทิ่มแทงขึ้นมาที่เท้าของเขา โจนี่บอกว่าใจโร่ทำไมเท้านายเป็นรูปร่างแบบนั้นล่ะ ใจโร่ก็บอกไม่รู้สิ ผิวหนังเท้าซ้ายเนี่ย แข็งเดขึ้นมาเหมือนเหล็กเลย โธ่เว้ยเจ็บชะมัด มันค่อยๆลามสูงขึ้นจนมาถึงขาแล้วเนี่ย เหมือนมีคีบอะไรฝังเข้าไปในเท้าเลยเนี่ย โดนอะไรเข้าน่ะ ฝีมืออังเดบุญบุญ ตรงนั้นละหรือว่าเป็นฝีมือของอีกสองคนที่กำลังเข้ามาหาเราเนี่ย ไม่ผิดแน่ แต่ว่าโดนอะไรเข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ใจโลก็บอกนะ ภายในร่างกายมันแปลกๆนะ ฉันเผลอใช้ขาเตะมีดของมันเข้าเลยโดนพิษเข้าละมั้งเนี่ย หรือว่ามันแพร่โรคร้ายอะไรใส่วะเนี่ย มันมาแล้วดิ ยังไงก็เหอะจัดการคนซ้าย ฉันเล่นงานคนขวาเอง อย่าให้มันเข้ามาใกล้มากกว่านี้ จังหวะนี้นะครับ ชายแปลกหน้าสองคนควบม้าเข้ามาใกล้ โจนี่เล็งปืนขึ้นไปนะ ยังไม่ทันไรครับ ปืนของโจนี่นั้นหลุดเป็นชิ้นๆ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ชิ้นส่วนของปืนที่หลุดออกมาพุ่งเข้าไปแทงใจโล่เต็มสีข้างเลยนะครับ ใจโล่บอกว่าโจนี่ทำอะไรของนายเนี่ย โอ้ยเจ็บนะเว้ย เอ้ยจู่ๆปืนมันก็พังอะชิ้นส่วนของปืนหล่นจากสีข้าง และฝังเข้าไปที่ขาของใจโล่แทน โจนี่ก็เริ่มพูดนะ ปืนฉันมันไม่ใช่ปืนเก่านะ ถึงจะไม่เคยใช้ก็เหอะ แต่จู่ๆก็หลุดเป็นชิ้นๆแบบนี้ เอ๊ะมันแปลกนะเนี่ย แถมยังปืนมันถูกดูดอยู่ ปืนถูกดูดไปทางนายอะใจโล่ ชิ้นส่วนของปืนนะครับ ตอนนี้ฝังลึกเข้าไปในขาของใจโล่ ใจโล่บอกว่านี่มันแทรกเข้ามาใต้ผิวหนัง ต่อมานะครับโจนี่สังเกตเห็นมีดมีปฏิกิริยาแปลกๆนะ ก็เลยบอกว่าใจโล่มีดก็กำลังถูกดึงเข้าใกล้กับนายแล้วนะ จังหวะต่อมาครับสองคนที่มาใหม่นะ คนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า พี่อังเดนิ่งไปเลยอ่ะไล่พิษตุ๊กแกได้สำเร็จหรือเปล่านะ อีกคนนึงก็บอกว่าแต่ LA แกจะวิ่งตามตูดป๋าไปถึงไหนกัน ก็บอกให้วิ่งอ้อมไปดักพวกมัน จากอีกฝั่งไม่ใช่เหรอกลยุทธ์ของพวกเรานะเฮ้ย กลยุทธ์ปิดล้อมของเราก็คงเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วละ แกน่ะมันซื่อบื้อจริงๆเลย เหมือนแม่แกไม่มีผิด นางผู้หญิงเลวที่หนีออกจากบ้านไปขายตัวพักนั้นน่ะ แกนี่มันน่ารำคาญจริงๆ ต่อมานะครับ LA ก็บอกว่า คุณแม่ของเราคือนกกระสาไม่ใช่เหรอ พี่เขาเป็นคนบอกอะว่านกกระสาคือแม่ของเรานะ ผมเหมือนนกกระสาไหมอะคนพ่อก็บอกว่าหนวกหูเว้ย รีบไปดักพวกมันจากอีกฟากเร็วเข้าเซ่ ต่อมาครับโจนี่ก็บอกว่ามีดนั่นทำจากเหล็ก ชิ้นส่วนของปืนที่ฝังเข้าไปในผิวหนังก็ทำจากเหล็กเหมือนกัน เหล็กกำลังถูกนายดูดเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย ในเลือดคนเราก็มีส่วนประกอบของเหล็กอยู่นะ พวกมันกำลังควบคุมเหล็กอยู่ด้วยวิธีอะไรบางอย่างจังหวะต่อมามีดพุ่งเข้าจะเสียบที่คอหอยของใจโร่ใจโร่ใช้ลูกเหล็กขึ้นมาป้องกันเอาไว้ได้ ในจังหวะนี้ใจโร่ขว้างลูกเหล็กเข้าใส่คนเป็นพ่อที่พุ่งเข้ามาหาลูกเหล็กที่พุ่งเข้าใส่นะครับคนเป็นพ่อนั้นทำท่าทางอะไรบางอย่างเหมือนเขาสามารถควบคุมลูกเหล็กได้ลูกเหล็กหลุดออกเป็นชิ้นๆจนเหลือลูกเล็กเท่ากับลูกแก้วแค่นั้นเองโจนี่บอกว่าฮะลูกเหล็กโดนฝานอย่างนั้นเหรอ โดนฝานออกจากกลางอากาศเลยจากในภาพเลยนะครับตอนนี้คนพ่อกับคนลูกเนี่ยขี่ม้าล้อมพวกโจนี่อยู่โจนี่บอกว่า ใจโร่ลูกเหล็กสลายไปในกลางอากาศเลยลูกเหล็กทำจากเหล็กนี่นะ แต่ว่ามันทำยังไงถึงฝานเหล็กออกได้ล่ะเนี่ยอะไรกันไอ้พวกนี้เราโดนล้อมแล้วนะใจโร่มันเริ่มวิ่งวนรอบพวกเราแล้วใจโร่บอกว่าไอ้พวกเนี้ยต่างกันคนละเรื่องเลยกับเจ้ามิสซิสโรบินสันนั่นกรณีหมอนั่นเลี้ยงแมลงไว้ในเบ้าตา แล้วก็ควบคุมพวกมันแต่นี่มันต่างชั้นกันเลยพวกเนี้ยมาร่วมแข่งโดยที่มีอะไรบางอย่างเหนือชั้นติดตัวมาด้วยโจนี่ก็บอกก็แล้วความเหนือชั้นที่ว่าเนี่ยมันอะไรกันล่ะ ใจโลบอกไม่รู้สิแต่คิดออกมาได้แค่อย่างเดียวนะสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้มันเหลือเชื่อเกินไปโจนี่ก็บอกว่าเฮ้ยใจโลไอสติแตกนั่นมันฟื้นขึ้นมาแล้วนะภาพต่อมานะครับชายที่โดนตุ๊กแกกัดนะฟื้นขึ้นมาตอนนี้กำลังขึ้นม้าควบหนีออกไปนะแต่มีอะไรบางอย่างอยู่ที่ตัวของหมอนี่ด้วยครับสิ่งนี้ดูคล้ายกับสแตนนั่นเอง LA บอกว่าพี่อังเดรู้สึกตัวแล้วเหรอพี่ขับพิษออกได้หมดแล้วเหรอใจโร่บอกว่าโจนี่เห็นนั่นหรือเปล่าโจนี่บอกว่าเอ๊ะอะไรอะใจโร่ก็ตอบนะมองไม่เห็นแล้วเหรอจู่ๆสแตนก็หายไปนะครับโจนี่บอกว่าว่าแต่ใจโร่ขานายในเลือดออกหนักกว่าเดิมอีกนะ ชิ้นส่วนต่างๆฝังลึกเข้าไปทุกทีแล้วเนี่ยใจโร่ก็บอกว่ารู้แล้วนะพอไอ้พวกนั้นมันล้อมเข้ามาอาการหนักขึ้นทุกทีเลยเนี่ย มันเล่นโจมตีกันเป็นทีมแบบนี้ดูเหมือนว่ายิ่งพวกเราเข้าใกล้มันเท่าไหร่ เหล็กก็จะยิ่งมีผลรุนแรงต่อร่างกายฉันมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเกิดให้พวกมันเข้ามาถึงตัวได้แล้วก็ ชิ้นส่วนพวกนี้มีหวังทะลวงตัวฉันกวงโบแน่ โจนี่นายไม่เป็นไรเหรอโจนี่ก็บอกทางฉันปกติดีนะถ้าทางจะเกี่ยวข้องกับการสัมผัสด้วย อาจจะเพราะนายไปแตะโดนมีดที่เปื้อนเลือดพวกนั้นบ้าเอ้ยโดนปิดล้อมซะแล้วเริ่มวิ่งวนกันทั้ง3คนแล้วล่ะต่อมานะครับอังเดก็บอกว่าไอคนที่ขี่ม้าอยู่นั่นอาจจะมีปืนอีกก็บอกก็ได้นะคนพ่อนะก็เลยบอกไม่มีแล้วมั้งแต่ถึงมีแล้วมันจะเป็นยังไงเล่า อังเดก็พูดต่อนะ งั้นผมไปเองแล้วกันป๋าไอ้พวกนั้นมันไม่ยอมให้ไฟผมง่ายๆพิษบุดหวิดแล่นไปทั้งตัวเลยเชียวแค้นเนี่ยต้องชำระ ต่อมาครับใจโร่ยืนขึ้นพร้อมกับความมั่นใจนะหมุนลูกเหล็กอยู่ในมือเฮ้ยดูดิมันเอาลูกเหล็กอีกลูกออกมาแล้ววะ มีแค่2ลูกเท่านั้นแหละที่ตอน stage 1เนี่ยขว้างใส่เจ้าอินเดียแดงจนโดนลงโทษยังไงล่ะ LA ก็บอกว่ามันจะต่างกันตรงไหนคิดว่าจะขว้างลูกเหล็กมาถึงพี่ได้หรือไง อังเดก็พูดต่อนะ อย่างนั้นละมั้งเดี๋ยวก็ขว้างมาอีกแง่ละต่อมาครับอังเดควบม้าเข้าหาใจโลไปละไฟตระกูลเราจะต้องเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่ง ใจโลไม่รีรอขว้างลูกเหล็กออกไปอังเดได้แต่บอกว่าไม่ถึงหรอกเฟ้ยไอ้โง่แต่ลูกเหล็กนั้นถูกขว้างขึ้นไปด้านบนนะครับอังเดตกใจว่าฮะ <laughs> ลองเปลี่ยนทิศการขว้างอย่างนั้นเหรอก็เหมือนกันละนะไม่ถึงตัวฉันหรอกไม่ถึงหรอกเว้ยไอ้งั่งเดี๋ยวฉันจะเข้าไปลากไส้แกออกมาเอง ต่อมาครับมีอะไรบางอย่างตกอยู่ข้างๆอังเดแล้วก็กระดอนขึ้นมาเป็นเศษก้อนหินนะใจโร่บอกว่าดูเหมือนว่าพวกมันจะสามารถควบคุมได้เฉพาะเหล็ก ใช้หินขว้างแทนก็ได้ผลเข้าเป้าเพงเลยโจนี่รีบเก็บของขึ้นมาต้องรีบชิ่งจากตรงนี้แล้วล่ะยังเหลืออีก2คนแถมคาดเดาไม่ได้ด้วยรีบเพ่นเหอะภาพต่อมานะครับอังเดนั้นโดนโจมตีนะที่สีข้างกับแขนนะเป็นรูเลย อังเดได้แต่ร้องโวยวายว่าโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บป๋าเจ็บจังเลยและแล้วก็จบตอนครับ ในส่วนนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับก็ตามที่ผมเข้าใจนะครับใจโร่นขว้างลูกเหล็กขึ้นไปบนฟ้าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจครับแต่จริงๆก็มีการขว้างเศษก้อนหินชิ่งลงไปที่พื้นส่วนอังเดก็โดนเศษก้อนหินโจมตีจากการขว้างของใจโร่นั่นแหละครับ ความสามารถของอังเดที่ควบคุมลูกเหล็กได้เนี่ยก็เลยไม่มีผลทำให้ก้อนหินนั้นพุ่งเข้าใส่อังเดจนบาดเจ็บนั่นแหละครับก็ผิดถูกยังไงบอกกันได้นะผมก็เพิ่งอ่านครั้งแรกเหมือนกันนะครับและก็เข้าใจไปตามนี้นั่นเองเอาละครับตอนนี้เริ่มโจมตีกันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็รอติดตามในตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ